Horo Game.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี เก๊กหล่อเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง บัตรเครดิตซิตี้แบงก์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เวลาเดิมเราพบกันตรงนี้กับเกมการแข่งขันที่คำถามและคำตอบขึ้นอยู่กับดวงประจำวันเกิดของคุณใน
วันท้าดวง Horo Game
กติกาท้าดวงเราคนดังตัวแทนวันเกิดผู้ที่จะมาเป็นดาวท้าดวงทั้งเจ็ดวันต้องตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินและความรักว่าดวงวันเกิดของคุณมีโอกาสเกิดเหตุการณ์ต่างๆใช่หรือไม่เมื่อตอบคำถามครบทั้งสามข้อดาวท้าดวงคนไหนมีคะแนนสะสมมากที่สุดก็จะได้รับจี้ทองคำนักสัตว์มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ดูดวงเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์นี่
เออ
มีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มากเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องอะไรคุณก็จะได้ตั้งหลักตั้งรับได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเตรียมตัวได้ทัน
แล้วที่สำคัญเลยไม่ใช่ว่าเป็นหมอดูธรรมดาเราไฮโปรไฟล์เลยนะฮะเราคัดมาเลยทั้งสามหมอนะครับสามคำทำนายแล้วก็สามศาสตร์ด้วยกันนะครับว่าจะเป็นอาจารย์คฑาชินบัญชรหมอต๊อกแต๊กเอซีหมอเมมีเซน
อ่ะ อ่ะ อืม อืม โอ้โหแต่ละท่านล้วนแต่ดังๆทั้งนั้นมาเจอกันตรงนี้นะ
เอียด ครับ
แล้วอย่างที่บอกเราจะมีดาวท้าดวงทั้งเจ็ดมานั่งประจำกันตรงนี้นะเป็นตัวแทนของแต่ละวันเลย
ใช่ครับ
วันนี้ก็โอ้โหไม่ธรรมดา
มากันครบแล้วก็ฮาสนุกแน่นอนแต่ว่าดาวท้าดวงของเราจะเป็นใครบ้างไปชมกันเลยครับ
ดาวท้าดวงเกิดวันอาทิตย์ฝนนลินทิพย์ดาวท้าดวงเกิดวันจันทร์เลโอโซเซ ดาวท้าดวงเกิดวันอังคารฮายอาภาพรดาวท้าดวงเกิดวันพุธรอน ภัทรภณดาวท้าดวงเกิดวันพฤหัสบดีต๊อกศุภกรดาวท้าดวงเกิดวันศุกร์เจี๊ยบละละนาดาวท้าดวงเกิดวันเสาร์ปายสิตาง
และนี่ก็คือดาวท้าดวงทั้งเจ็ดของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาล่ะเห็นไหมแต่ละคนบอกแล้ว
ฮะ
ต้องมีความดังแล้วก็ราศีจับไม่อย่างนั้นไม่ให้มา
ราศีจับ โอ้โห นี่พี่พี่พี่ฮายนี่จับซะแน่นเลยนะครับผม
นี่นี่เดี๋ยว
คลายแล้วคลายแล้ว
ออกคลายแล้วคลายลงมาแล้วคลายมาแล้ว
เออเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวต้องถามเรื่อง
เคล็ดลับนะเดี๋ยวต้องถามเคล็ด
แล้วเรา
ต้องถามเคล็ด
ลับนะ
มีเคล็ดเรามีเคล็ด
ลับเลยว่าโอ้โหตอนนี้รูปร่างดีมาก
เออ มาถึงทางนี้ก่อนบ้างดีกว่านะครับน้องฝนนรินทิพย์
อ่ะท่านแรก
ค่ะ
นะครับก็หลายๆคนรู้จักจากหนังเรื่องซัมบาลา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับผลงานเราตอนนี้เรามีทำอะไรบ้าง
ตอนนี้มีตลกหกฉากค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ของ True ค่ะ
งานเพียบ
งานเยอะเนาะเออ
ค่ะ ก็มีมาแบบเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเนอะแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ
ทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะทำคุกกี้
ทำ อ่าเอาแล้วเปิดเป็นร้านหรือว่าขายผ่านอะไรครับ
ค่ะ เป็นออนไลน์ค่ะ อาจจะเป็น ไอจี
ไอจีอ่าเขาถือว่า
อ่ะก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
อ่ามาถึงน้องอีกท่านหนึ่งนะครับอะไรโซเซเฮโฮลีโอ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลโอเลโอครับผม
เลโอเลโอครับเลโอเป็นไงบ้างตอนนี้เราทำอะไรบ้างฮะ
เลโอ
ตอนนี้หลักๆจะเป็นพิธีกรนะครับ ก็จะมีรายการรถโรงเรียนแล้วก็เป็นพิธีกรรายการ
ครับ
โอ ไอ ซี นะครับแล้วก็เป็น
ครับ
วี เจ อยู่ที่ Bang Channel ครับ
โอ้โหนี่ก็งานพี่พิธีกรอื้อเหมือนกัน
เอียดเหมือนกันเอียดนะฮะ
ครับ
ความรักเป็นไงคะ
ความรัก
ความรักคือการให้ครับผม
เออไม่ได้ถามอย่างนั้น
อะไรฮะ
ไม่ใช่ ตรงประเด็นเลยอ่ะ
มีข่าวอยู่บ่อยๆเห็นเนอะ
เอออาจารย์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 
เป็นอะไรคะ
นี่นี่คือวิธีการจาม
ผมตีปากไม่พอที่จะผิดนะ
ผมไม่ผิดนะครับแต่ว่าอย่าตีเลยครับ
ครับผม ครับผมก็
จะฮัตชิวไงนี่คนจะฮัตชิวฮัตชะ
อ๋อครับผม
เอ๊ะ
ชะ
ที่บอกว่าเป็นญาติกับคุณธัญญาใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
สาวบ้านนี้สวยหมดอ่ะ
เป็นไงความรักโอเคปะล่ะแหมเรามันแมนลูกผู้ชาย
ความรักก็ดีครับเรื่อยๆครับก็ตอนนี้หกปีแล้วครับ
เออ เรื่อยๆ
หกปีแล้วเหรอ
ครับ
หกปีแล้วเหรอน้อง
ครับก็รออยู่รออาถรรพ์เลขเจ็ดอยู่
โอ้ย
รออยู่เหมือนกันเมื่อไหร่จะถึง
ไอ้ทุเรศนี่แล้วก็ให้ยาว
ครับ
โอ้ไอเด็กคนนี้รออะไรแปลกๆ
เออรอแปลกๆ
อ่ะอีกทีสำหรับคุณอภพรตอนนี้งานเยอะเหมือน
เออ จ๋า
เยอะ
กัน
ก็
มาก
ไม่ค่อยสวยแต่ก็ไม่ว่างเลยพี่ตั๊กค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ตอนนี้ถ่ายละครอยู่เจ็ดเรื่อง
โอ้โห
เหรอ
อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แม่คุณ
แล้วก็ยังมีเวลาดูแลสุขภาพร่างกายอย่างนี้
โอ้
เนี่ยสำคัญตรงนี้สำคัญเพราะว่าอ่าบางทีกองกองละครนัดแปดโมงให้จะตื่นตีห้า
เนาะ อ่ะ
อ่าตื่นตีห้าเพื่อ
ตื่นทำอะไรครับตื่นมาแล้วนอนต่อ
ออกกำลังกาย
ตื่นมาทำอะไร
อ๋อ
ออกกำลังกายถูกต้องค่ะมา
ออกกำลังกายดีมาก
มา
ฟิตนะ
ดื่มน้ำอุ่นแล้วก็ออกกำลังกายจะจะไม่ดื่มกาแฟเลย
อ่ะไม่ค่อยดี
ให้อดกาแฟมาหนึ่งปีพอดีเลยค่ะ
โอ
ครับ
แล้วก็ทำอย่างเงี้ยพอไปเช็คร่างกายหมอบอกว่าเกือบเป็นโรคหัวใจเกือบเป็นเบาหวาน
้ เกือบ
ไมเกรนมาแล้วความดันมาแล้วทุกอย่างเริ่มจะพรั่งพรูมาแบบว่าเป็นแพ็กเกจเลยก็เลยยังไม่อยากตายพี่ตา
แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะออกกำลังกายไปเช็คร่างกายพอพอไปเช็คร่างกายเสร็จก็ล้างโลหะหนักสารพิษสารตะกั่วอะไรที่มันมีอยู่ในร่างกายเราที่มันเกินไปเนี่ยเราก็ไล่มันออกไล่มันออกให้ทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสามเดือนแล้วพอไปเช็คนะเหลือแต่ไขมันดีไขมันไม่ดีออกหมดเลยว้าย happy มาก
อุ้ยเลิศอ่ะ
คุณไฮถือว่าเป็นตัวแทนของคนเกิดวันอังคารนะ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งออกกำลังกายดูแลแล้วไม่น่าจะมีเรื่องอะไร
อ่า
ไม่น่าจะมีสิ่งที่ไม่ดี
อ่าเอาออก
เออ
นะ
หมดแล้วไล่ออกหมดแล้ว
อ่าน่าจะน่าจะดวงดีนะอ่าใครวันอังคารก็ฟังเอาไว้นะคะมาถึงวันพุธบ้างคุณ
ไล่ออกหมดแล้ว ฮะ มาถึง น้องรอน
ครับผม
รอน
น้อง
ครับ
รอนเป็นยังไงตอน
รอน
ครับผม
นี้
ครับก็ มีเรื่องบางระจันครับที่เพิ่งที่เพิ่งจบลงไป
โอ้ใช่ใช่โอ้โ
อืมร้องให้กันทั้ง
ใช่ครับ
โอ้
หดัง
ประเทศ
สุดยอด
สนั่นดัง
เรื่อง
มากน้องเอ้ย
สนั่น
บางระจันครับแล้วก็มีพิธีกรรายการครับนักคิดตุยอาเซียนอาเซียน
อืม
Educator ครับทุกเช้าวันเสาร์ครับหลังช่องเก้าการ์ตูนโมเดิร์นไนน์นะครับก็ใครที่อยากได้รับความรู้เกี่ยวกับอาเซียนครับเพื่อน
อ่า
ครับ
บ้านของเราก็อย่าลืมเปิดมาดูติดตามกันได้
ครับผม เอามาถึงตัวแทนของวันพฤหัสบ้างดีกว่า
ครับผม
อืมคุณต๊อก
พี่ต๊อก
ครับผม
แต่งงานมานานแค่ไหนแล้วนะ
สามไหมสามไหม
เอ่อ
แป๊บเดียวเนี่ย
สามปี
เกือบสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วแต่ว่าตอน
สามปีนี่
เออ
นี้มีลูกแล้วนะมีลูก
อ่า
ครับ
หนึ่งคนแล้ว
มีลูกแล้ว
ใช่ครับ ชื่อลูกโลกครับผม ชื่อลูกโลก
นะครับแล้วพี่ต๊อกน่ารักมากนะครับคือเวลาจะไปที่ไหนเนี่ยตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยนะฮะเอาใส่ตะกร้าแล้วก็ปั่นจักรยานพาลูกไปเที่ยวด้วยตัวเองปั่น
เอาลูกใส่ตะกร้าเหรอ
ครับผม
ใช่ครับ ปั่นไปปั่นมารถคว่ำครับผม
ทำไม
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใช่ แต่ไม่ไรลูกไม่เป็นไร เราเขาเขาอยู่ในหน้าอกเราพอดี
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
อ่าพอคว่ำเราก็เอาส่วนหนาลง
บางทีก็ปั่นไปด้วย
โอ้โห
เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็มองหน้าเราบอกอ๋อไม่มีอะไรลูกเปลี่ยนวิวนะ
ฮะ
เนี่ยดิ เห็นโอ้โหเนี่ยเป็นไงล่ะลูกอ่ะ
เปลี่ยนวิวไม่มีอะไร
รับไปแล้วเดี๋ยวเราก็ลุ้นไปคุณต๊อก
ได้เลย
ตัวแทนของคนเกิดวันพฤหัสนะคะมาดูวันศุกร์นี่ สาวงามของเรา
นางสาวไทย
น้องเจี๊ยบนางสาวไทยปีอะไร
ปีสี่เก้าค่ะ
สิโอ้สิบปีแล้วเนาะร่วมร่วม
แป๊บแป๊บแป๊บเลยฮะ
เป็นคุณหมอด้วย
เป็นคุณหมอด้วย
แล้วเวลาเป็นคุณหมอเอ๊ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอะไรคะ
ตอนนี้เรียนต่อแพทย์เฉพาะทางด้านสาขาฉุกเฉินนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
มาถึงน้องปายบ้าง
น้องปายบ้างเป็นไงคะตอนนี้
งานงานเยอะเหมือนกัน
ก็มีละครสามเรื่องค่ะแล้วก็มีพิธีกรอีกหนึ่งรายการ
ทำธุรกิจเหมือนคนอื่นไหม
มีมีดิมีดิ
กำลังกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการคุยกันอยู่ค่ะแต่ว่าน่าจะลงตัวได้สิไม่นานนี้นะคะ
ตัวแทนวันเสาร์
โดยวันเสาร์
ขอให้โชคดีนะขอให้ทุกคนโชคดีหมดเลยได้ได้ได้เจอเรื่องที่ดีๆนะคะ
มาถึงคำถามเดียวสิครับว่าอันแรกเนี่ยจะเริ่มดีหรือเปล่า
ดีหรือเปล่า
เป็นอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวฟังพร้อมๆกัน
มาถึงคำถามท้าดวงข้อที่หนึ่ง
ในช่วงสัปดาห์หน้า คนที่เกิดวันใด มีโอกาส รวยไม่รู้ตัว
ถูกหวยเหรอ
คุณคิดว่าเป็นดวงวันเกิดของคุณใช่หรือไม่ กดครับ
รวยแบบไม่รู้ตัวเลยกดเลยค่ะกดเลยค่ะกดเลยค่ะคิดว่าเป็นเราหรือเปล่าสูสีสูสีสูสีมา
สูสีครับ
มี
เอาเริ่มที่น้องฝนก่อนเลยนะฮะ
นะ
บอกว่าใช่หนูแน่นอนค่ะหนูจะรวยไม่รู้ตัว
สัปดาห์หน้ารวยไม่รู้ตัวแน่นอนเป็นไงคะ
เออ
คือไม่ขับอาจจะแบบว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกก็ได้เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยเสี่ยงโชคกับอะไรไงคะ
เป็นคนไม่ค่อยเสี่ยงโชคแต่หนูซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกก็ได้ค่ะ
อันนี้หนู
หนูเป็นคนไม่ค่อยเสี่ยงโชคแต่หนูซื้อลอตเตอรี่ถูกก็
ซื้อไม่บ่อยไงคะพี่หยวนซื้อไม่บ่อย
ซื้อไม่บ่อย
แล้วแล้วซื้อหรือยังคะ
ซื้อไปแล้ว
อ้าววันอาทิตย์นะวันอาทิตย์
ไม่แน่ไม่แน่
เร็วเป็นไงเร็ว
ครับผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยรู้ตัวเองอ่ะ ผมไม่ค่อยรู้ตัวเออ
นี่คุณทำอะไรคุณไม่ค่อยรู้ตัวเนี่ย
ใช่ผมตอนแรกผมไม่รู้ตัวเองผมก็คิดว่าเออเราน่าจะรวยไม่รู้ตัว
คือคุณกำลังจะบอกว่าคุณไม่ค่อยมีสติในการใช้ชีวิตเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยมีตรรกะในการใช้ชีวิตของผมอยู่แล้วเออแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความรวยเออดังนั้นเราไม่ควรที่จะปฏิเสธความรวยใช่ไหมเออเราจะมาเฮ้ยฉันไม่มีโอกาสจะรวยมันไม่ได้เรามีชีวิตเราต้องคิดว่าเราต้องต้องรวย
เป็นความคิดในแง่ดี
ครับผม
นี่มาดูคนตัวจริงเสียงจริงดิเออมันต้องแบบรวยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าไปทำบุญมาไปที่เขาคิชกูฏแล้วก็คนมาให้หวยเต็มเลยอ่ะคนมาแบบว่าคนที่ขายหวยอ่ะอยากเนี้ยใบเนี้ยถูกถูกแล้วพี่ซื้อมารู้สึกประมาณสักเกือบร้อยใบอ่ะ
อันนั้นไม่เรียกว่าเสี่ยงโชค
คงจะถูก
เสี่ยงโชคก็ใบสองใบ
คุณพี่ฮายเป็นคนไม่ค่อยเชื่อซื้อมาร้อยกว่าใบ
ใช่ นับได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าใบอะตอนเนี้ย พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะถูกหรือเปล่าถ้าพี่ถูกพี่ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ
วันอังคารลุ้นตามคุณฮายไปด้วยนะคะคุณมีลอตเตอรี่หรือเปล่าคุณอาจจะถูกก็ได้
นี่
สามท่านผ่านไปแล้วเหลือคุณรอนเนี่ยบอกว่าไม่ใช่
ไม่ทำไมผมจะแบบ
ไม่รวย
ไม่รู้ตัวทำไมอ่ะ
คือส่วนตัวของผมนะครับผมผมวัดจากตัวผมผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ ถ้าทำอะไรมาเนี่ยคือต้องทำด้วยด้วยตัวเองแล้วจะได้มาก็เลยคิดว่าผมรู้สึกว่า
ไม่เคยได้อะไรฟลุกๆใช่ไหม
ไม่ไม่ค่อยได้เจออะไรฟุกๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะได้เป็นเป็นแบบทำงานหรือว่าทำอะไรมาแล้วแล้วแลกมาด้วยด้วยเงินแบบนี้ครับแบบแบบนั้นมาก
งาน
อ่ะคุณต๊อกบ้างคุณต๊อก
พี่ต๊อกตัวแทนของวันพฤหัสครับตอบว่าใช่เราจะรวยไม่ทันตั้งตัวเลย
ใช่ครับ
รวยไม่รู้ตัว
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรคือ ไม่ค่อยได้มองการล่วงหน้าเท่าไหร่นักใช่ไหมฮะ
ครับเป็นคนอยู่ปัจจุบัน
ใช่ครับแต่คราวนี้เนี่ยเกิดเหตุกับผมก็คือผมซื้อที่ไว้สิบสองไร่ที่ห้วยชมพูแล้วผมก็ลงไม้ไว้เมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วนะฮะก็กะไว้ว่าให้เป็นสีชมพูมีพวกชมพูพันทิพย์มีพวกตะแบกอะไรที่มันออกชมพูขาว
สวย
แต่ว่าเอิญเพื่อนผมที่เป็นเกษตรเนี่ยเขาเราไปเอาต้นกล้ามด้วยกัน เขาเข้าไปดูมาใหม่เขาบอกว่าเฮ้ยวัดให้ดีนะรู้สึกมันไม่ใช่ไม่เคยออกดอกสักทีพอดูไปดูมาอ้าวต้นพยุงแล้วเลยก็เลยขึ้นไปดู พยุงสิบสองไร่เลยผมก็เลยเออเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดู
ไอ้นี่
เพราะว่าต้นกล้ามาผิดมันเป็นความผิดพลาดของผมเอง
นี่ไม่ใช่ว่าเรียกว่ารวยไม่รู้ตัวไม่รวยไม่รู้เรื่องพี่ยังไม่รู้เลยต้นไม้คืออะไร
ใช่เลย เอามาผิดฮะ
ตายแล้ว
ตัวแทนวันพฤหัสนะลุ้นลุ้นลุ้นไปกับคุณต๊อกด้วยนะคะ
ครับมาถึงสาวหล่อผมบ้างดีกว่าสาวหล่อ
สาวหล่อน้องเจี๊ยบ
น้องเจี๊ยบบอกว่าไม่
เป็นคนไม่ค่อยมีดวงกับการแบบเสี่ยงทายเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยค่ะตอนเด็กๆโง่ข้อสอบเงี้ยคือโง่กว่าลิงชิมแปนซีอะพี่คือยังแบบติ๊กถูกบ้างอันนี้เวลาไม่ได้อ่านหนังสือสอบไปนี่ติ๊กตก ก็เลยคิดว่าเป็นคนที่คล้ายๆรอนว่าเราต้องทำด้วยตัวเองอะ
อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกส่วนบุคคลแต่ว่าเราเป็นตัวแทนของคนวันศุกร์ไงคนวันศุกร์อาจจะมีดวงก็ได้
ใช่น้องปายล่ะน้องปายบอกว่าไม่เหมือนกัน
เออแปลกอะน้องปายดูเป็นคนทำมาหากินนะดูแบบว่าไม่ได้ฉันต้องอย่างนี้แต่บอกว่าไม่
มีอะไรไม่รู้ตัวได้นะ
จริงๆปายเป็นคนที่แบบหลายคนพูดแล้วว่าปายเป็นคนต้องเหนื่อยอะถึงจะได้มาไปงานใช่ไหมคะแล้วเขามีแบบจับรางวัลแล้วคือเหมือนกับในบรรดาดาราก็จะมีแบบ ถ้าเทียบแล้วอ่ะมีมันแค่คนสองคนที่จะต้องไม่ได้รางวัลอ่ะหนูจะเป็นหนึ่งในคนสองคนนั้นตลอดที่จะไม่ได้รางวัลแล้วเวลาหนูดูปุ๊บ ไปเนี่ยมันต้องถูกผิดตลอดเป็นคนแบบ
ไม่มีดวง
สุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้
เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า
มาเฉลยกันในข้อนี้
เฉลยกันดีกว่าครับ
ในช่วงสัปดาห์หน้าคนที่มีโอกาสที่จะรวยแบบไม่รู้ตัวคือคนที่เกิดวัน
เอาละครับเอาละครับที่จะเป็นวันนั้น คือ คือ
พุธกับเสาร์
ใช่ผิดทั้งคู่
นะครับคนที่จะรวยแบบว่าไม่รู้ตัวเลยนะฮะก็คือวันเสาร์กับวันพุธแต่ใจเย็นก่อนนะฮะคนอื่นที่บอกว่าเออทำไมฉันไม่มีดวงใจเย็นแล้วไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์คฑาชินบัญชรครับ
สองอันดับของวันที่มีโอกาสรวยแบบไม่รู้ตัวหรือรวยแบบไม่คาดฝัน วันเสาร์ครับอันดับที่หนึ่งได้อิทธิพลของไพ่เจ้าหญิงคทารวยจากงานการเลื่อนตำแหน่งการรับผิดชอบงานใหม่ๆหรือมี sideline เล็กๆน้อยๆเข้ามาแล้วมีการเงินที่ดีเรียกว่ามี job พิเศษส่วนวันต่อไปคือวันพุธวันพุธได้อิทธิพลของไพ่จักรพรรดินีอันนี้จะรวยจากเพศตรงข้ามรวมไปถึงการทำธุรกิจและการลงทุนนะฮะจะได้รับผลกำไรตอบแทนเรียกว่าเกินความคาดหมายเลยจะเป็นหุ้นเป็นทองเป็นธุรกิจที่ดินนี่วันพุธครับถ้ามีโอกาสนะครับเราก็สวดพระคาถาบูชาองค์พระศิวลีสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานะชาลิติสิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมานะชาลิติสิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมานะชาลิติศิวลีจากมหาลาพังพระวันตุงเมนี่คาถาบทนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับบูชาองค์พระศิวลีสำหรับผู้ที่เกิดทุกวันจะได้รวยทุกวัน
เราเกิดวันพุธไง
นั่นน่ะสิแล้ว
วันพุธก็ได้วันเสาร์แล้วลำดับเดินโอ้โหเก้าสิบ
เก้าสิบนี่เต็มเต็มเลยนะ
เลย โอ้
หกสิบ
เยอะเลย
เป็นไงล่ะบอกว่าไม่มีดวงไม่มีดวงอ่ะไม่มีดวง
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับหวย
ครับไม่มีดวง
ไม่ได้เกี่ยวกับหวยเลยเกี่ยวกับงานแบบไม่รู้ตัวโชคฟลุกๆเข้ามา
ต้องธุรกิจแล้วล่ะต้องเราของเรา
อ่าต้องเป็นธุรกิจอะเนาะ
นะยังไงก็ขอให้โชคดีเอาเตรียมรอเตรียมรอสัปดาห์หน้าฟลุกวันพุธกับวันเสาร์
แต่ว่าในข้อนี้นะฮะที่แน่นอนเลยนะครับ มีคนตอบถูกเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ คือน้องเจี๊ยบลัลนาครับ
หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบได้คะแนนอยู่คนเดียวเลย
แรงมาก
คะแนนนอกนั้นยังศูนย์อยู่
ทุกคนกินไข่หมดเลยนะฮะรับประทานโปรตีนก่อนนะครับผม
เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในข้อต่อไปเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วใช่ไหม
การเงินแล้วครับ
เออข้อต่อไปจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรฟังให้ดีก็แล้วกันใน
วันท้าดวง Horo Game